ปวงข้าพระพุทธเจ้าที่มาชุมนุมกันณ
เพื่อเชิญวางพวงมาลานะฮะหน่วยงานท่านวางเสร็จ วันจันทร์ เริ่มด้วยสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระยองครับเรียนเชิญครับ
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้านายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมตลอดจนประสบนิกรชาวจังหวัดระยอง ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียง
สามสิบเอ็ดนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ครับ สิบหกทรงเปิด นะครับการเดินรถไฟเอกชนนะครับกรุงเทพเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะฮะเสีย
นาอารยประเทศ ทรงดำเนินวิเทโสบาย ในการเจริญสัมพันธไมตรีกับและจักจำลึกพระเกียรติคุณและคุณูปการอันใหญ่หลวงของพระองค์ ไว้ในดวง
สภาเหล่ากาชาดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงกลาโหมสำนักงานอัยการสำนักงานคดีปกครอง